กดปุ่ม cool แล้วปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับผมกดนะครับ ถ้าผมเอาแตะกันเนี่ยไฟ fill water มันก็จะดับลงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY และท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นายคอม DIY จะพามาซ่อมพัดลมไอเย็นเครื่องนี้นะครับยี่ห้อ Hatari นะครับรุ่น AC Classic 1 นะครับ อาการเสียของมันก็คือเวลาเรากดปุ่ม cool นะครับปั๊มน้ำของพัดลมไอเย็นมันจะทำงานใช่ไหมครับ แต่เรากดปุ่ม cool เนี่ยปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับ ไม่มีน้ำไหลมาตรงบริเวณแผงรังผึ้งนะครับ ผมจะเปิดเครื่องพัดลมไอเย็นนะครับ เพื่อทดสอบอาการเสียนั่นเองนะครับ เปิดครับปึ๊บ มันใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปรับ speed ความเร็วของพัดลมนะครับ ปุ่มสวิงนะครับ ปุ่ม timer นะครับ ปุ่ม ionizer นะครับกรองอากาศนะครับ แล้วสังเกตว่าเราเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ยมันมีไฟสีส้มขึ้นตรงนี้ครับ fill water เนี่ยมันเป็นไฟแจ้งเตือนให้เราเติมน้ำในถังน้ำของพัดลมไอเย็นนะครับ ก็คือน้ำในถังเนี่ยมันต่ำกว่าระดับที่ระบบ cool จะทำงานได้นะครับ หรือว่าไม่มีน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม cool ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ กดปุ่ม cool แล้วปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับผมกดนะครับ เห็นไหมครับ มีเสียงแจ้งเตือน ตีด ตีดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการแก้ไขพัดลมไอเย็นนะครับ ให้เราปิดเครื่องนะครับ แล้วที่สำคัญให้เราถอดปลั๊กด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งให้ถอดปลั๊กออกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราหมุนพัดลมไอเย็นนะครับ มาบริเวณด้านหลังนะครับ มันก็จะเจอกับ ไอแผงรังผึ้งนะครับ แล้วก็แผ่นฟิลเตอร์นะครับ ก็เอาออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ แผ่นกรองฝุ่นออกมานะครับ แล้วก็แผงรังผึ้งนะครับ แผ่นกระจายน้ำนั่นเองนะครับ มาดูระดับน้ำในถังของพัดลมไอเย็นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้น้อยนะครับ สายที่ลงมาเนี่ยมันจะมี2เส้นใช่ไหมครับ ดำๆเนี่ยเป็นเส้นของปั๊มน้ำนะครับ สีเทาเป็นเส้นของเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะครับ วิธีการตรวจเช็คเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำของปั๊มน้ำพัดลมไอเย็นดีหรือเสีย ถ้าปั๊มน้ำเนี่ยมันจุ่มน้ำแบบนี้ครับ เซ็นเซอร์เนี่ยมันจะจุ่มไปด้วยใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าเซ็นเซอร์เนี่ยตรวจจับวัดระดับน้ำได้แล้วนะครับ ไฟแจ้งเตือน fill water ให้เติมน้ำในถังเก็บน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นมานะครับ เปิดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันขึ้นมานะครับ แสดงว่าเซ็นเซอร์เนี่ยผิดปกติแล้วนะครับ ผมจะกดปุ่ม cool นะครับ มันแจ้งเตือนนะครับ เนี่ย แต่ว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันจุ่มน้ำแล้วนะครับ จริงๆอ่ะมันควรทำงานปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ นายคอม DIY นะครับ ปิดเครื่องนะครับ ถอดปลั๊กก่อน สรุปว่าเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำของปั๊มน้ำมันเสียนะครับ วิธีเราจะแก้ไขเนี่ยก็คือซื้อไอตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมาเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่วิธีของผมเนี่ยเป็นวิธีทางเลือกนะครับ ก็คือต่อตรงเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยมันตรวจจับวัดระดับน้ำเพื่อว่าจะสั่งให้ปั๊มน้ำเนี่ยมาทำงานก็ต่อเมื่อน้ำถึงระดับที่ระบบ cool ของพัดลมไอเย็นมันจะสามารถทำงานได้นะครับ ถ้าน้ำมันต่ำกว่าระดับปุ๊บเนี่ยมันจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ปั๊มน้ำเนี่ยทำงานนะครับ ถ้าปั๊มน้ำทำงานตอนที่มันไม่มีน้ำเนี่ยปั๊มน้ำอาจจะเสียได้นะครับ แล้วถ้าปั๊มน้ำเสียแล้ว มันก็จะส่งผลกระทบต่อบอร์ด control ด้วยนะครับ บอร์ด control ของพัดลมไอเย็นเนี่ยก็อาจจะเสียตามมาได้นะครับ ก็ให้เราดึงถังน้ำเนี่ยออกนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการล็อกก้านของปั๊มน้ำไว้นะครับ สลักตรงนี้นะครับ มันจะมี cable tie ตรงนี้ครับ มันไม่แน่นนะครับ เลื่อนสบายๆแบบนี้ครับ สายไฟของปั๊มน้ำกับเซ็นเซอร์ที่ขึ้นไปบอร์ด control เนี่ย มันจะติดอยู่กับไอ้ล็อกตรงนี้นะครับ ดึงออกมาเลยก็ได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงสายนะครับสีเทาๆเนี่ยจากด้านบนมานิดนึงนะครับ โอเคครับ ดึงพอที่มันจะดึงได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปดึงไอ้ซ็อกเก็ตบนบอร์ดนะครับ ผมลืมบอกไปวิธีนี้เราไม่จำเป็นต้องถอดไอ้ฝาครอบด้านหลังของพัดลมไอเย็นออกมานะครับทำการแก้ไขแบบนี้เลยนะครับเขาตัดใกล้ๆหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดสายของเซ็นเซอร์เลยนะครับ นี่นะครับ โชว์ ต่อมาก็ปอกสายไฟนะครับ อย่าปอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าสายไฟเนี่ยมันเป็น ฉนวน2ชั้นนะครับ จะมีสายไฟเล็กๆอยู่ด้านในนะครับถ้าเราตัดแบบนี้มันอาจจะไปโดนได้นะครับ เราตัดแบบนี้แทนนะครับ ครับ จากนั้นก็คลี่ออกมาครับ ก็จะเห็นสายไฟ3สีด้วยกันนะครับ มีสายสีแดงนะครับ สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ วิธีการก็คือให้เราเอาสายสีขาวกับสีดำเนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันนะครับ แต่สายสีแดงเนี่ยก็ทิ้งไว้นะครับ ก็ปลอกสายไฟเลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟ fill water เนี่ย ไม่แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับปั๊มน้ำของพัดลมไอเย็นเนี่ยทำงานปกติแล้วนะครับ ก็คือเราต่อตรงไอเซนเซอร์นะครับ ถ้าผมเอาสายสีดำกับสีขาวออกเนี่ยมันจะหยุดทำงานไหมนะครับหัวออก เห็นไหมครับ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับว่าระดับน้ำน้อยนะครับ หรือว่าไม่มีเลยนะครับ ผมจะเสียบสายทดลองนะครับ ผมจะไปต่อกันด้านบนนะครับ เพื่อให้เห็นว่าไฟสถานะ fill water เนี่ยเวลามาแตะกันเนี่ยมันจะดับออกจากกันมันจะติดนั่นเองนะครับ ถ้าจ้ำเมื่อไหร่เนี่ยไฟ fill water มันก็จะดับลง เป็นการลัดคำสั่งให้ไอเซนเซอร์เนี่ยมันสั่งงานปั๊มน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำถึงระดับนะครับ ถ้าผมเอาแตะกันเนี่ยไฟ fill water มันก็จะดับลงนะครับ เห็นไหมครับ มาใส่กันแบบนี้ แล้วผมจะกดปุ่ม cool นะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ปั๊มน้ำมันก็จะทำงานนั่นเองนะครับ นี่เลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องพัดลมไอเย็นก่อนนะครับ พัดลมไอเย็นเนี่ยมันก็จะทำการไล่ความชื้นนะครับ1 นาทีนั่นเองนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ อย่าไปรีบทำนะครับ ต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ ก็ต่อสายไฟเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ผมทดลองให้เห็นภาพที่มันชัดเจนนะครับ ผมจะใช้ท่อหดนะครับ หรือใครจะใช้เทปดำพันสายไฟก็ได้นะครับ แล้วก็สายของเซ็นเซอร์ด้านล่างนี้นะครับ ที่เราตัดออกมาเนี่ย จริงๆอ่ะไม่ต้องเอาเทปดำมาพันก็ได้ครับ มันไม่มีไฟอยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะให้มันเรียบร้อยนะครับ ใช้ท่อหดเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เราก็เลื่อน cable tie ขึ้นมาเลยนะครับ สายไฟตรงนี้ผมจะใช้ cable tie รัดนะครับ โอเคนะครับ มาทดสอบหลังซ่อมนะครับ นี่ครับ กดเปิดนะครับ แล้วผมจะกดปุ่มคู่นะครับ น้ำต้องไหลมานะครับ โอเคครับ ใช้งานได้นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพัดลมไอเย็นเนี่ยปั๊มน้ำมันกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ปั๊มน้ำเนี่ยมันไม่มีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำแล้วนะครับ ถ้าน้ำในถังมันแห้งเนี่ยมันก็จะทำงานเรื่อยๆนะครับ จนปั๊มเนี่ยมันอาจจะพังได้นะครับ แล้วก็ไฟ fill water เนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าน้ำในถังหมดเนี่ยก็ไม่แจ้งนะครับ ให้เรามาตั้งเวลาแทนนะครับ ผมแนะนำเป็น2ชั่วโมงพอนะครับ ถ้า2ชั่วโมงหมดแล้วเราก็มาเช็คระดับน้ำนะครับ จริงๆเนี่ยน้ำมันไม่หมดเร็วนะครับ ถ้าเราเติมถึงระดับ max เนี่ยระดับเต็มมันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะตั้งแค่2ชั่วโมงพอนะครับ ถ้าเราปิดเครื่องเนี่ย1นาทีเนี่ยมันจะไล่ความชื้นออกนะครับ แล้วก็แผงน้ำผึ้งเนี่ยมาใส่ที่เดิมนะครับ แล้วก็เอาฟิลเตอร์ แล้วก็ล็อกถังน้ำด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามได้นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนายคอม DIY นะครับสำหรับวันนี้นายคอม DIY สวัสดีครับ